ไม่มันก็สั่งนี่คือไม่ต้องสั่งโรงเรียนไงสั่งกันนี่เลยจบ
สั่งไปเลยเป็นไรหรอก
ตอนนั้นพี่แจ็คสั่งที่นี่หรือว่าตัดเองหรือว่าสั่งกับโรงเรียน
สั่งนั่นมันได้ไม่ดีดิผ้ามันยังไงไม่รู้แข็งแข็ง
อืม
อะไร
ก็
อืม
เงี้ยพอดี
สั่งไปแล้วก่อนเถอะ
อืม อืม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 
ชุดพี่บีไอยพี่บูน
เดี๋ยวเขาก็จะหมั่นไส้เอาไงว่าคนอื่นเขาตัดกับ
พี่บูนโคตรสวยอ่ะ
โรงเรียนหมดอะไรเงี้ย
ไม่ทันสมัยก็เขา
ไม่เกี่ยวหรอก
ตามหมู่ตามฝูงไป
ไปเก็บไปเลย
สบายใจยัง ได้รองเท้าแล้ว
แต่ผมไม่ได้มีโอกาส
ใส่คอมเมนต์
เออดีละ
เรียนเลยเด็กแทน
สบายใจแล้ว
เอาคุณเรียนบ้างอย่างเงี้ย
ครับ
เรียนรอดอเรียนเปล่า
อ่า
เรียนอยู่แล้วพี่เบียร์ให้เรียน
โอเคเรียนหมดได้ถ้ากด
พี่เบียร์บอกว่าจะให้ไปเรียนทหาร
โอ้
เขาจะรับอยู่ใช่ไหม
ไม่รู้
เรียนอะไร ไปเรียนเตรียม
มันเป็นนักบินเหรอ
เตรียมทหาร
ไม่รู้
บินทบาทอะ
ทหารอากาศไง
ฮะ
นี่พี่แจ็คตรงนี้เขาก็จอดกันอะ
นักบิน
ไม่เอาไม่เอาเรา
นักบิน
มีที่ประจำ
นักบินโลก
นักบิน เครื่องแบบสีเหลืองอะ
เรียนโรงเรียนเตรียม
ฮะ
นักบินเครื่องแบบสีเหลืองอะ
เอาไว้ข้างล่างก็เลยโจที่
อืม คืออะไรอ่ะ
นักบินทบาทอะ
ล้างเท้าหนูอะ
อะไรอ่ะ
อ๋อ
เอ๊ะของใหม่อยากถือ
ถืออยู่ทำไมล่ะ
ใช่ป่ะ
ไม่เยี่ยมเลย
คอสวยจังเลยอะ
มันมีอยู่โรงเรียนหนึ่งเพ้นผนังสวยมากนี่ไงโรงเรียนเมืองใหม่
900เลยว่ะแม่
มอไซค์นะพี่แจ็ค
ใช่ไม่ใช่ถูกนะ
อ่ะไม่จอดนี่เหรอ
นี่โรงเรียนเมืองใหม่
ต้องใส่ให้ครบ 3ปีน่ะ
สวยป่ะบางคน
เฮ้ยอยู่
ใช้มือเพ้นนะ
ไม่ถึงหรอก
เอาไม่ถึงได้ไง
อืม
เอา
ราคามันไม่ใช่ถูกถูก
ก็เอาตัวที่มัน
อืม
อันนี้มา
อ้าวไม่จอดในโรงเรียนเหรอ
ก็นี่ไงในโรงเรียน
เข้าตรงนี้เหรอ
เอาตรงนี้เลย
อ๋อนึกว่าเข้าประตูนู้น
โรงเรียนเมืองใหม่
เขารับอยู่ใช่ไหม
ไม่รู้รับเราไม่รู้เข้าเลยปึ๊บ
เมืองใหม่สลอลาสลาอะไรก็ไม่รู้สลึก
ห้ามจอด
ห้ามจอดตลอดแนวแล้วเรามาจอดทำไมที่
นี่เขา
คิด
นี่
โรงเรียนร่วมผลิต
ตังค์ไหมเขาคิดตังค์ไหม
ไม่คิด
นักศึกษาครูมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี
ไหนนะเธอ
ไม่ค่อยมีคนมาจอด
ถ้าเราจบราชภัฏเรามา
มันไม่ค่อยมีคนเลยเวลานี้ดูสิ
เท่าไหร่
ดีแล้ว
มันเขาเรียกอะไรที่
มันไม่คนไม่รู้
ไม่ใช่หรอกเขาขี้เกียจเดินกัน
มาอีทมาสอนที่นี่เลย
คนที่เขาไม่จอดอะ ไม่ได้คนละหน่วยคนละสังกัด
อ้าว
คนละคนละ
โอ้โหจอดในร่มด้วย อย่างหรูอะ
คนละสพปะ
เราจอดไหนได้แม่
น่าจะ
นี่ไงตูดเข้าเนี่ย
สพอะไรเขต2เขต1เนี่ย
เวลาออกมันง่ายดิ
ลพบุรีเขต 1เขต 2 เราอยู่เขต 1หรือเขต
เดี๋ยวต้องไป โหลดแอปที่ เดี๋ยว
สพทเขตหนึ่ง
2
ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปโหลดแอปที่มันทำให้วิดีโอเชื่อมกันได้
เอาไม่เอาระหว่างขาวดำเหรอ
อันนี้ง่าย
ต้องไปโหลดแอปที่มันวิดีโอ
นี่เรา
CapCut อะ
แคมไมเตอร์
อ๋อข้างคันขาวนี่อะไรเงี้ย
อ๋อ
เอาที่มันออกง่ายๆ
ก็มีอยู่คนน่ะ
ใช่ CapCut มันก็ต่อกันได้นะ
เฮ้ยมันใกล้ไปพี่แจ๊ค
แจ๊คมันชิดเข้าไปลูก
ใกล้เบิร์ด
เส้นไงเส้นพอดีเขา
แล้วก็ไปลง YouTube ได้ไหมล่ะ เก็บตัดวิดีโอ
แต่เขาจะเปิดประตูไม่ได้
เดี๋ยวเขาจะด่าเอา
หมดสิ้นกำลัง
น่าจะไม่ถึงน่าจะประมาณ 10 นาทีได้อะ
น้อยเส้นพอดีมัน เกินไปบ้างเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกเข้ามาเถอะ
ให้แม่ลงไหมเดี๋ยวไปเลย
ลง
คนเริ่มเข้ามา
รองเท้ายายจิ๋มหลุด
เข้านู่นเลยเขาอะ
อะไรนะ
ออกยาก
รองเท้ายาย
ไปกันเถอะ
ตรงนู้นน่ะ
จิ๋มหลุด
ตรงนี้ออกง่ายอยู่
รองเท้ายายจิ๋มหลุดตอนลง
ใช่ตรงนั้นน่ะจักโมงแล้ว
แล้วแกจะช็อตเพื่อ
ตรงนู้นออกยากกว่านี้ดูสิตรงนี้แหละ
<laughs>
ใช่
ง่ายกว่าสบายเอ้ยไม่มาคุณถึงเวลาแล้ว
โอเคได้เลย
ไปลง